มีปัญหา
เราช่วยแก้
อยากเติบโต
เราร่วมพัฒนา
เพราะเราทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกัน
จากที่เราคุยกันเนาะเขาจากคราวที่แล้วใช่ป่ะเรื่องของการระหว่างเลือกซื้อบ้านกับเลือกซื้อรถก่อนควรจะเลือกไงดีเนาะเราก็จะมี
เออ อืม อืม
มิติที่เรามองมองเนาะมันก็จะมีอยู่สองมิติหลักๆก็คือเรื่องของมิติทางด้านการเงิน
อ่าฮะ อืม
กับมิติของในเชิงของไลฟ์สไตล์
อืม
นะซึ่งโอเควันเนี้ยเราคงอาจจะมาคุยกันในเชิงของไลฟ์สไตล์กันก่อน
อ่า
อืม ที่ผ่านมานั้นหนึ่ง มองมุมมองนี้ยังไงบ้างอะ
อ่าคือมันมันหลายคนมันต่างกันเนาะ
อืม
คือบางคนอย่างเงี้ย บ้านกับที่ทำงานใกล้กัน
อืม
อ่าไอ้พวกนี้โชคดีนะเออบางทีบ้านที่ทำงานใกล้กันไม่พอ มีรถรับส่งอีก
โอ้โหยิ่งสบายเลย
เอออันนี้โคตรแบบเออเงินเดือนจะไปไหนวะเออทีนี้แล้วมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่
อืม
บ้านกับที่ทำงาน ไกลกัน อ่าแต่ไม่ต้องเช่า
อืม
มีรถรับส่งถึงอ่าแค่เดินทางใช้เวลาเยอะหน่อยอ่า
อ่าโอเคอันนี้ก็
ยัง
มีความ
ไปทางโชคดี
โชคดี
อ่าแต่ไม่แต่ไม่ได้โชคเทพอ่า
ระดับหนึ่งไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบเร่งในการซื้อบ้าน
อ่า
อ่าโอเคอาจจะต้องเดินทางไกลหน่อย
ทีนี้มันก็มีอีกแบบหนึ่งเช่น บ้านอยู่เชียงใหม่ ทำงานชลบุรีไอ้พวกนี้นี่
อืม
จบเลย
อืม
มึงไปกลับไม่ได้แน่
อืม
<laughs> ไอ้พวกนี้ก็ต้องมาเช่า
อืม
มาเช่าเสร็จแล้วถ้าโชคดีช่วงที่เริ่มงานเวลาที่หา ห้องพักหรืออะไรเงี้ยเช่าได้ไม่ไกลบริษัทอันนี้ก็คือโชคดีเพราะว่าสุดท้ายมันมี
อืม จะไม่ไกล
deadline เนาะว่าเริ่มงานวันที่เท่าไหร่บางคนปุ๊บมาเช่าปุ๊บ
อืม
ทะลึ่งไปเช่าซะไกลเลยเพราะว่าไกลๆหาว่างไม่ได้อ่าอันนี้ก็เราก็
แต่ว่าอืม
ไปเข้าใจเขาตรงนั้นไม่ได้หรอกก็เราไปบังคับเขาไม่ได้โชคของเขา
อืม
ซึ่งสามเดือนหกเดือนเขาอาจจะต้องเปลี่ยน
อาจจะต้องย้ายอืม
อ่า อันนั้นก็ว่าไปทีนี้มันมีบางบางพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นระยองที่เป็นโซนไกลๆ
อืม
บางครั้งการหาหอพักนั่นนุ้ยก็เคยไปอยู่ทางนู้นเนาะ
ใช่
บางครั้งการหาหอพักใกล้บริษัทเนี่ยมันไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายเลย
เออบางทีระดับสิบกิโลนี่ยังไม่ได้เลย
ใช่ <laughs>
<laughs> ต้องระดับยี่สิบโลซึ่งถ้าไม่มีพาหนะ ลำบาก
อืม
เออแม้แต่มีรถรับส่งก็เถอะนั่นหมายความว่า จากบริษัทถึงบ้านเนี่ยถึงที่พักคุณเนี่ย อ่าคุณพึ่งพารถรับส่งแต่ถ้าคุณจะไปตลาดหรือคุณฉุกเฉินจะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วพ่อแม่คุณสูงอายุหรือป่วยอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่
อืม
จำเป็นต่างกัน
อืมใช่มันก็จะมีปัจจัยในการที่จะพิจารณาไม่เหมือนกันเนาะ
อืม เออ
อืม
คือไอ้พวก บ้านใกล้ที่ทำงานเนี่ยแทบจะเดินไปได้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันซื้อรถก่อนแน่เออ
ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปมองบ้านเลยเอออืม
เออ เออใช่ เอออยู่ที่ว่ามันจะซื้อถูกหรือแพงแค่ไหนอ่า
อืม
เก็บตังค์ดาวน์รถหรือถ้ามีความรู้เรื่องรถเก็บตังค์ ซื้อสดก็เป็นไปได้
อืม
เออ ยิ่งยิ่งคุณใกล้บ้านขนาดเนี้ย รถคุณเสียคุณไม่มีเวลาซ่อมคุณก็ไม่ซีเรียส
อืม
อ่าอันนี้ก็ถือว่าโชคดีมาก ทีนี้ต่อไปก็คือไกลบ้านหน่อยแต่มีรถรับส่ง อ่าไอ้พวกนี้ก็ห้าสิบห้าสิบละ
อืม
อ่า ว่าเอ๊จะไปหาคอนโดใกล้ๆ ซื้อทิ้งไว้ รอเก็งกำไรหรือว่าปล่อยเช่าหรือว่ายังปล่อยเช่าไม่ได้เราไปอยู่เองแทน
อืม
เออหรือว่าจะซื้อรถเออไอ้พวกนี้จะเริ่มอ่าอาจจะต้อง
อืม
ใช้ไฟแนนซ์เออใช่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 
ชั่งน้ำหนัก ให้ดีๆว่าปัจจัยต่างๆมันเป็นไงอืม
เออ เออเออแต่ส่วนไอ้พวกที่ ไกลเลยไม่ได้อยู่บ้านมึงต้องไปเช่าแน่นอนมึงเดินทางไม่ไหวอ่า
อืม อืม
จากบ้านไปที่ทำงาน ไอ้พวกนี้แหละก็ถ้ามีรถรับส่งถึงหน้าบ้าน ถึงหน้าที่พักอาจจะน้ำหนักอาจจะเทไปทาง
อืม
ซื้อบ้านดีไหม ค่าเช่ากับค่าผ่อนบ้าน
มาอืมคนเป็นไง
มันควรจะเป็นยังไงแล้วถ้าบังเอิญมีแฟน
อืม อืม
หรือมี buddy ที่ซื่อสัตย์ไว้ใจกันได้ว่าเฮ้ยมึงกับกูกู้ร่วม
อืม
อ่า สมมติสามห้องนอนบ้านหลังนี้
อืม
อ่ากู้ร่วมสามคนชายล้วนแล้วถึงเวลาต่างคนต่างแยกย้ายบ้านนี้ขายหารสาม
อืม อืม
ก็เป็นไปได้หรือถ้ามีแฟน กับแฟน เลิกเช่า
อืม
เอาค่าเช่าสองคนมาเป็นผ่อนอ่าก็
มาผ่อนอืม
ก็อีกมุมหนึ่งอ่า แต่ไอ้พวกที่อยู่ไกล แล้วอาจจะไม่สามารถซื้อบ้านได้ทั้งทั้งที่มีกำลังต้องเลือกเอากำลังไปผ่อนรถ
อืม
ในเคสที่ว่า พ่อแม่อายุมาก
อืมก็จะมีปัจจัยอื่นเข้ามาแล้วอืม
อ่า พ่อแม่อายุมากต้องไปหาหมอบ่อยๆหรือมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยฉุกเฉินกลางดึก
อืม อืม
ไอ้พวกนี้นี่น่าน่าเห็นใจคือเขาจำเป็นต้องมีรถเพื่อเดินทาง กลางค่ำกลางคืนหรือว่าชั่วโมงเอ่อจังหวะเร่งด่วนของเขาเออไอ้พวกนี้ก็อาจจะต้อง
อืม อืม
คิดถึงรถก่อนอืมจะถูกจะแพงก็ว่ากัน
อืม อืม
ป่า
ซึ่งพวกนี้มันก็จะมีปัจจัยในการที่จะพิจารณาไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนก็จะมีปัจจัย
อืม
ในการ ตัดสินใจของตัวเอง
อืม
อืมอย่างไรที่เหมาะสม นะ
แต่คำว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยมันยังน่ากลัวตรงที่ว่า ถ้าสมมุติว่า คุณจำเป็นต้องมีรถเพื่อ support เหตุการณ์ ที่คุณต้องใช้ความคล่องตัวนะ
อืม
เรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าการมีรถเนี่ยกิจกรรมฟุ่มเฟือยมันเกิด
ใช่
<laughs> เช่นอะไรดีเลย
เช่นบางทีจากแต่ก่อนเราอาจจะแบบพอไม่มีรถก็อาจจะไม่ได้สะดวกที่อยากจะไปเที่ยว
ไปเที่ยวลำไปเที่ยวลำบาก
เที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อ่าไปเที่ยวลำบาก
ก็จะไม่สะดวกไม่เออไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไป
เออเออ
แต่พอตัดสินใจที่จะซื้อรถมันก็กลายเป็นว่าสะดวกขึ้น
อืม
อ่าคราวนี้เฮ้ยมีรถละเดินทางสะดวกก็อาจจะกลายเป็นมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าอยากเที่ยวมากขึ้น
อ่า อ่า อ่าอ่า
อันเนี้ยก็ต้องมาพิจารณาด้วย
อืม
ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันพวก factor พวกเนี้ยที่มันบวกเข้ามาเนี่ยมันคุ้มค่าจริงไหม
อืม อืมฮึ อ่า ก็อันนี้ก็ต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างอืม
อืม อืม
คือสมมุติว่ากิจกรรมฟุ่มเฟือยเนี่ยถ้าวางแผนดีสมมุติว่าเดือนละครั้งสองครั้งแล้วอ่ามันไม่ได้กระทบรายจ่ายมากมายอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นความสุขชาร์จแบตไปเออใช่
อืม ความสุขของแต่ละคนใช่อืม
ทีนี้มันก็มีประเด็นอีกตรงที่ว่าไลฟ์สไตล์ของบางคนเนี่ยเขาบอกว่าทำไมต้องลดมอไซค์ไม่ได้เหรอ
อ
เอือจักรยานไม่ได้เหรอ
ม เออ
เออทำไมอ่ะ
นั่นหนึ่งมีเคยมีเคส
เออมีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไว้
มีเคสอะไรใช่ไหมอืม
ไว้เล่าตอนสรุปแล้วกันเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่ามันไลฟ์สไตล์จริงๆ
โอเค อืม
อืมมันคือไลฟ์สไตล์จริงๆอินจริง
อืม อืมแต่ละคนก็มีอาจจะมีไลฟ์สไตล์มีวิธีคิดไม่เหมือนกันนะ
ๆอืม อ่าแล้วถ้าใครมีไลฟ์สไตล์ที่มันบังคับว่าเราต้องเลือกแบบนั้นแบบนี้เนี่ยอยากให้มาคุยกันนะคอมเมนต์คุยกันเออเออเรื่องนี้เพราะบางทีแบบมันจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยอืมบางคนตันนะเนอะเอ้ยไลฟ์สไตล์กูบีบขนาดเนี้ยกูเอาไงดีวะ
อืม อืมมาแชร์คอมเมนต์คุยกันนะเออ อืม เออ เออ
เออถ้าใครมีแบบประสบการณ์เทพๆก็จัดมา
โอเคนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
กดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะครับ